สวัสดีครับ ผมนายรัชพล สายแววครับ วันนี้จะมานำเสนอเรื่อง การออกแบบแสงสว่างภายนอกอาคาร ลานจอดรถนะครับ การออกแบบแสงสว่างภายนอกอาคารลานจอดรถกำหนดขนาดจะเป็น ยี่สิบเอ็ดคูณสามสิบ เมตรครับ หลอดไฟและระยะห่าง จะเลือกใช้หลอดฟิลิปขนาด ห้าสิบหก วัตต์นะครับนะครับ แสงที่ให้ได้คือ เจ็ดพันหกร้อย ลูเมนครับ ประสิทธิภาพของแสง คือ หนึ่งร้อยสิบจุดสาม ลูเมนต่อวัตต์ครับ ความเข้มแสงที่ให้ได้คือ สามพัน เค ครับ ขนาดเสากำหนดเสาสูง หก เมตรครับ ตำแหน่งการวางเสา และจำนวนไฟจะมีแบบ หนึ่งต้นมีสองหลอดนะครับ เป็นจำนวนสามต้น นี่ครับ หก เมตร สูง หก เมตรครับ ไฟสองหลอด ผลการออกแบบภาพ สอง ดี นะครับ อันนี้ภาพ สาม ดี ส่วนนี้คือ Four Color ครับของลานจอด ผลที่ได้นะครับ จะใช้หลอดไฟเป็น หก หลอด พลังงานที่ใช้ทั้งหมดคือ สามร้อยสามสิบหก วัตต์นะครับ หาพลังงานต่อพื้นที่ พลังงานรวม สามร้อยหกสิบหก วัตต์ พื้นที่ทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด คูณ สามสิบ เมตร เป็น หกร้อยสามสิบ ตารางเมตร พลังงานที่หาได้จะหาได้จากพลังงานทั้งหมดหารด้วยพื้นที่ทั้งหมดครับ จะเป็น ศูนย์จุดห้าสาม วัตต์ต่อตารางเมตร หาการใช้พลังงานต่อปีนะครับ พลังงานรวม สามร้อยสามสิบหก วัตต์ ใช้งาน สิบสาม ชั่วโมงต่อวัน จะเป็น สี่พันเจ็ดร้อยสี่สิบห้า ชั่วโมงต่อปีนะครับ การใช้พลังงานต่อปี สามร้อยสามสิบหก วัตต์ คูณ สี่พันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า ชั่วโมงต่อปี พลังงานจะเท่ากับทั้งหมดเท่ากับ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบสี่จุดสาม กิโลวัตต์ ชั่วโมงต่อปีนะครับ เราจะมาดูโครงสร้างของ ลานจอดนะครับ ลานจอด จะมี ขนาด ความยาวความกว้าง ยี่สิบครับ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ด แล้วก็ ความยาว เป็น สามสิบ เมตรครับ แผงตรงกลางนี้มัน ขนาด ยี่สิบ นะครับ แผงกั้นนี้ แล้ว ขนาด ของเส้น เส้น เส้นคั่น ระหว่างรถ เป็น ห้า เมตรนะครับ อืม เราจะมาดูอันนี้นะครับ ตอน อ่ะ ตอนสว่างครับ ตอนสว่างเป็นอย่างนี้ครับ ส่วนนี้ตอน ตอนมืดไม่มีแสงนะครับ สว่างขนาดนี้ประมาณนี้มั้งครับ แล้วก็ ฟอนต์นะครับ ความเข้มแสง จะได้ประมาณนี้ แล้วแสงต่อตาราง เมตร ประมาณนี้ครับ อ่า ผมขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ